วันนี้พี่ทิพย์มีเมนูผัดเปรี้ยวหวานมาฝากนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้จัดเต็มเลยค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับนะคะว่าใส่อะไรทำให้ผักกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ วันนี้พี่ทิพย์จะมาแบ่งปันเมนูผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะ ใส่แตงกวาด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
เราเริ่มจากสับกระเทียมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ กระทะร้อนใส่น้ำมันพืชนะคะ ใส่หมูค่ะ ใส่แตงกวาค่ะ พริกหวาน สามสีเลยวันนี้พี่ทิพย์มีสามสีใส่สามสีเลย ใครมีเท่าไหร่หอมหัวใหญ่ค่ะ สับปะรดค่ะ จากนั้นปรุงรสนะคะ ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสเห็ดหอม ใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่มะเขือเทศ พอให้เขามีน้ำขลุกขลิกนะคะ นี่น้ำขลุกขลิก จากนั้นใส่ต้นหอมได้เลย อร่อยแน่นอนนี่ ไปชิมกันค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะว่าอร่อยไหมนะคะ คุ้นๆว่าคล้ายๆกันทุกคลิปไหม แต่ว่าจะอยากชิมให้ดูว่าอร่อยไหม แค่ชิมให้พอรู้นะว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าไม่ใช่รายการช่องกินโชว์นะ ช่องทำอาหาร ชิมดูซิ เมื่อกี้พี่ทิพย์ทำแล้ววางไว้นานเนาะ ไปคุยธุระอยู่ ชิมเลย อืม อร่อยค่ะ พี่ทิพย์ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ